สวัสดีน้องๆวันนี้เรามีของเล่นมาแนะนำให้น้องๆดูกันนะจ๊ะ ม้าลาย zebra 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 เฮ้ ducks ducks เป็ดน้อยสีเหลืองนะคะ yellow duck เฮ้เย่โอเค เอาไว้ข้างๆนี้นะคะ นี่ dinosaur green dinosaur เย้ orange dinosaur Orange Elephants เย้ Elephants เย้ Triceratops Green นะคะ เฮ้โอเค เราลากันไปก่อนนะคะน้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย